ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่อง ART Channel นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคาเฟ่นะครับ สไตล์เมืองเก่าแก่นะครับที่มีบ้านไม้อายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีนะครับชื่อว่าร้านศิริชัยนะครับเป็นคาเฟ่กึ่งร้านอาหารนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้ามาเดินข้างในกันเลยนะครับตามมาเลยครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็น ภายในร้านนะครับของศิวิชัยนะครับผมนี่บรรยากาศในร้าน ร้านกาแฟนั่งชิลๆนะครับ เป็นสไตล์แบบว่าเป็นร้านแบบไม้ เป็นไม้นะครับนี่ก็คือแบบว่าเก่าแก่แบบทรง สไตล์ล้านนาหน่อยๆนะครับเป็นร้านกาแฟ นะครับนี่ก็มาสั่งอาหารได้ที่นี่เลยนะครับ ครับ เราจะออกมาพา ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับสามารถออกไปถ่ายรูป นี่นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นบรรยากาศในคาเฟ่ร้านศิริชัยนะครับ จะเป็นบรรยากาศทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ART Channel ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ ว่าคลิปหน้าวิดีโอหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับ และที่สำคัญฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ นี่ บรรยากาศก็คือดีมากๆเลย ว้าว